สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่านักเตะทีมชาติไทยติดโควิดสองคนและเจ้าหน้าที่ติดอีกสี่คนทำให้มีการสั่งหยุดการฝึกซ้อมทันทีและยังไม่มีกำหนดที่จะให้นักเตะชุดที่สองที่มีกำหนดเดิมจะมาร่วมซ้อมในวันที่สิบพฤษภาคมนี้ว่าจะให้เข้ามาฝึกซ้อมได้เมื่อไหร่ จากการฝึกซ้อมของทัพทีมชาติไทยชุดแรกที่ร่วมกันมาตั้งแต่วันที่สามถึงเจ็ดพฤษภาคมทำให้มีโอกาสที่นักเตะและทีมงานทั้งหมดจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากคลุกคลีอยู่ด้วยกันมาตลอด หากเป็นเช่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีมเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่เหลือเพราะจะไม่มีการฝึกซ้อมใดๆและต้องมีการกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วัน ในขณะที่เหลือกำหนดการที่จะออกเดินทางไปแข่งขันที่ ยู เอ อี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แค่ สิบสอง วันเท่านั้น จากปัญหาดังกล่าวหากจะพิจารณาจากแข้งที่เหลืออยู่ในชุดที่สองอีก สิบแปด คนที่เพิ่งจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาและบวกนักเตะอีก สาม รายที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศได้แก่ชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเรซัปโปโลธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้จะทำให้แข้งทีมชาติไทยจะเหลือผู้เล่นเพียง ยี่สิบเอ็ด คนประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสรานนท์อนุอินจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด กองหลังธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสัสลักษ์ไหประโคนพรรษาเหวิบูลย์และนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มานูเอลทอมเบียทิสตองโดจากทรูแบงคอกฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี เอฟซี กองกลางชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเรซัปโปโลธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเอกนิษฐ์ปัญญาศิวกรเตียตระกูลจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสุภโชคสารชาติจักรพันธ์แก้วพรมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภานุพงษ์พลซาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากชลบุรี เอฟซี ส่วนกองหน้าจะเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งนี้จากชุดผู้เล่นดังกล่าวมีการคาดการณ์ถึงการจัดทัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ได้ดังนี้ ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลังทิสตองโดพรรษาเหมวิบูลย์โมเนลทอมเบียและธีรทรบุญมาทันกองกลางสัสลักษ์ไหประโคนจักรพันธ์แก้วพรมพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลชนาธิปสงกสินและสุภโชคสารชาติส่วนกองหน้าสุภชัยใจเด็ด จากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีการแถลงการว่านักเตะทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงมีนักเตะและเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิดรวมทั้งหมด แปด คนหลังการตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมแบ่งเป็นทีมชายที่มีโปรแกรมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ ยู เอ อี มีนักฟุตบอลติดเชื้อ สอง คนและเจ้าหน้าที่ สี่ คนขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงมีนักกีฬา หนึ่ง คนกับเจ้าหน้าที่ หนึ่ง คนที่ผลตรวจเป็นบวกทำให้ต้องมีคำสั่งให้นักกีฬาทุกคนกักตัวและรอผลตรวจซ้ำ ล่าสุดบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า สำหรับนักเตะช้างศึก ยี่สิบสาม คนตอนนี้ได้มอบหมายให้นายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์ประธานฝ่ายแพทย์สมาคมเข้าไปดูแลที่แคมป์แล้วพร้อมได้ประสานงานแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาช่วยตอนนี้นักเตะทุกคนกักตัวอยู่ในโรงแรมงดซ้อมไปก่อนและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิดซ้ำ ส่วนที่ว่าจะกลับมาซ้อมได้หรือไม่และจะสามารถเดินทางไปแข่งขันได้หรือไม่ต้องให้ทางแพทย์ให้คำตอบโดยการเก็บตัวครั้งนี้สมาคมให้นักกีฬาแยกกันนอนห้องละหนึ่งคนต่างจากเมื่อก่อนที่นอนห้องละสองคนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อแล้ว นักเตะชายทั้งสองไม่มีอาการใดๆบ่งบอกร่างกายแข็งแรงปกติส่วนเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นั้นเป็นส่วนที่ทำงานด้านต่างๆไม่ใช่สตาฟโค้ชที่นำโดยอากิระนิชิโนะหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างไรก็ตามก็ต้องรอผลการตรวจซ้ำบิ๊กออสกล่าวทิ้งท้าย ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าช้างศึกทีมชาติไทยได้สั่งเลื่อนให้กำหนดการของนักเตะชุดสองจำนวนสิบแปดคนที่เดิมจะเข้าแคมป์วันที่สิบพฤษภาคมออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด สุวรรณซัมซุงบลูวิงทีมจากเคลีกเกาหลีใต้ติดต่อขอยืมอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยและสโมสร เอส ซี จี เมืองทองไปช่วยยิงพร้อมเสนอเงินเดือนให้เท่ากับที่อยู่เมืองทองและค่าเซ็นอีกหนึ่งล้านบาทแต่เงื่อนไขยังไม่เป็นที่พอใจของบอร์ดบริหารจึงได้แจ้งเสนอไปให้พิจารณามาใหม่อีกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้บิ๊กเป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ. เอส ซี จี เมืองทองได้ออกมาเปิดเผยว่าซูวอนซัมซุงบลูวิงทีมดังแห่งเคลีกเกาหลีใต้ได้ติดต่อเพื่อขอยืมตัวอดิศักดิ์ไปช่วยยิงอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด เดือนโดยที่เสนอให้เงินเดือนเท่ากับที่อยู่ที่เมืองทองรวมถึงให้ค่าเซ็นอีกหนึ่งล้านบาท จริงๆแล้วทางเมืองทองต้องการที่จะเก็บอดิศักดิ์เอาไว้ใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงแทนเดเลแต่ในเมื่อเป็นความสนใจของเจ้าตัวที่ต้องการไปเล่นต่างแดนสักครั้งและเคลีกก็ถือว่าเป็นลีกดีที่สุดลีกหนึ่งของเอเชียเราก็พร้อมที่จะปล่อยเพื่อสร้างฝันให้กับนักเตะและเป็นการเปิดเวทีเคลีกด้วยแต่ด้วยเงื่อนไขที่ทางสโมสรจากเกาหลีใต้เสนอมานั้นไม่เป็นที่น่าพอใจของบอร์ดบริหารจึงได้เสนอให้กลับไปพิจารณามาใหม่อีกครั้ง เปิดไทม์ไลน์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนพบนักฟุตบอลและเจ้าหน้าที่ติดโควิดหกคนมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง นับเป็นข่าวสุดช็อกที่แคมป์นักฟุตบอลทีมชาติไทยพบผู้ติดเชื้อเป็นนักฟุตบอลสองคนและเจ้าหน้าที่สี่คนติดโควิดรวมถึงนักฟุตบอลหญิงและเจ้าหน้าที่ติดอีกสอง แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อว่าเป็นใครแต่ก็สร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลชาวไทยไม่น้อยและนี่คือลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดของนักเตะทีมชาติไทยก่อนจะพบผู้ติดเชื้อ สิบสอง เมษายน อากิระนิชิโนะประกาศรายชื่อนักเตะ สี่สิบเจ็ด คนเข้าแคมป์แบ่งเป็นสองชุดคือชุดที่มีโปรแกรมฟุตบอลถ้วยกับต้นสังกัดและไม่มีโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด เมษายน นักเตะทีมชาติไทยฉีดโควิด สิบเก้า เข็มแรกณสถาบันบำราศนราดูรมีกำหนดการฉีดเข็มที่สองในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ต่อมา สามสิบ เมษายน นักเตะทีมชาติไทยที่เข้าแคมป์ชุดแรกและสตาฟโค้ชเข้ารับการตรวจโควิดผลออกมาเป็นลบทุกคน หนึ่ง พฤษภาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศว่ามีพนักงานขับรถหนึ่งคนติดโควิดแต่ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับสตาฟโค้ชและไม่ได้ขับรถรับส่งทีมชาติไทย สาม พฤษภาคม นักฟุตบอลทีมชาติชุดแรกเข้าแคมป์เก็บตัวที่โรงแรมซัมมิตวิมิลกอล์ฟคลับจังหวัดสมุทรปราการและลงฝึกซ้อมด้วยกันเป็นครั้งแรก สี่ถึงหก พฤษภาคม นักฟุตบอลชุดแรกฝึกซ้อมช่วงเช้าและเย็น เจ็ด พฤษภาคม นักฟุตบอลชุดที่สองตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติไทย เจ็ด พฤษภาคม นักฟุตบอลชุดแรกฝึกซ้อมช่วงเย็นและตรวจโควิดเพื่อหาเชื้อก่อนพบว่ามีนักฟุตบอลติดเชื้อสองคนและเจ้าหน้าที่ติดเชื้อสี่คนในช่วงดึก โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่กำลังเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเผยสถานการณ์ภายในแคมป์ทีมชาติหลังตรวจพบว่ามีนักเตะสองคนกับเจ้าหน้าที่ทีมอีกสี่คนติดโควิด สิบเก้า จนทำให้ต้องงดกิจกรรมทุกชนิด ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่สามพฤษภาก่อนจะสั่งพักเบรกให้นักเตะหยุดสองวันเพื่อกลับมาซ้อมร่วมกันอีกครั้งกับผู้เล่นชุดที่สองในวันที่สิบพฤษภาแต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่านักเตะในแคมป์ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดจำนวนสองคนและเจ้าหน้าที่ทีมอีกสี่คนทำให้แผนงานที่วางไว้ต้องยกเลิกทั้งหมด โดยโค้ชจุนได้เผยว่า ความจริงสุดสัปดาห์นี้นิชิโนะตั้งใจให้นักเตะได้หยุดพักผ่อนกันอยู่แล้วเพื่อจะได้ไม่ล้าเกินไปแต่พอมีการตรวจพบว่านักเตะและทีมงานติดเชื้อโควิดทำให้ทุกอย่างที่วางแผนไว้ต้องหยุดทั้งหมดนักเตะและทีมงานทุกคนจะต้องกักตัวรอผลการตรวจอีกครั้ง สำหรับการตรวจหาเชื้อในแคมป์ทีมชาติไทยคาดว่าจะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ สิบสอง พฤษภาจากนั้นคงต้องรอดูว่ามีการติดเชื้อเพิ่มเติมหรือไม่เนื่องจากทั้งหกคนที่ติดเชื้อนั้นสัมผัสใกล้ชิดกับทีมโดยตลอดสิ่งที่เบาใจได้อย่างหนึ่งคือผลตรวจที่ออกมาไม่มีทีมงานสตาฟคนไหนติดเชื้อ หลังจากผลตรวจครั้งที่สองออกมาเราจึงจะสามารถวางแผนการทำงานใหม่อีกครั้งโดยนักเตะชุดที่สองที่จะตามมาเข้าแคมป์ในวันที่สิบพฤษภาต้องงดเอาไว้ก่อน จนกว่าเราจะมั่นใจว่าในแคมป์ปัจจุบันไม่มีใครติดเชื้อและทำความสะอาดแคมป์ให้เรียบร้อยเสียก่อน ด้านอากิระนิชิโนะเองก็กังวลใจกับเรื่องนี้พอสมควรเพราะก่อนหน้านี้ทุกคนเราได้รับการฉีดวัคซีนโดสแรกไปแล้วและก่อนเข้าแคมป์ได้ตรวจหาเชื้อไปก่อนพบว่ามีเพียงคนขับรถที่ติดเชื้อไม่คิดว่าเชื้อจะใช้เวลาฟักตัวนานขนาดนี้จนมาตรวจพบว่าติดอีกหกคน ปัจจุบันปัญหาสำคัญคือเราจะต้องเดินทางเข้า ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเรามีเวลาไม่มากในการซ้อมร่วมกันทั้งนักเตะชุดแรกและชุดสองที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าแคมป์ได้เมื่อไหร่ส่วนนักเตะสองคนที่ติดเชื้อจะไม่สามารถเดินทางไปกับทีมได้จนกว่าจะรักษาหาย ค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี เตรียมความพร้อมในการสู้ศึกไทยลีกสองล่าสุดเขตพงศ์กุลนาสิริผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าสโมสรบรรลุข้อตกลงและทำสัญญาให้กับเดนิสอามาโตกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมแล้ว